ได้ยินฟ้าห้องเป่ากำไฟพายับ เมฆลายนแหวนแลนคองอยู่ทางพุ่น รามันสูญบายผลกว้างเป็นทางเอ้ยแจ้งจางปางเมฆมันบางทางไฟใต้หนีไปท่อนไฟอุดร หานอนจับปืนจ่อทางอรัน ด้านทางต่ำ เขมรดำบ้านแตกมั่งขนย้ายเข้าเพิงไทย เวียดนามไหลเข้ามาวุ่นอยู่ตามศูนย์นับปกกวย ฝนบ่ห้วยหยาดจากฟ้า ดินแห้งเป้าและแห้ง เหมือนดังพร้อมกันแกล้งแยกแบ่งชาวมนุษย์สุดอาลัยอาวรณ์ อาวรณ์ ได้ข่าวมาทุกแรงเศร้า ละมองทงนาเห็นเขาดินแห้งแล้งกินกินดินอีสานขาดน้ำเดือนห้ากะบ่ปาน พี่ชายนอนอยู่บ้านใจยังห่วงชายแดนทั้งขานิ่งน้ำแฟน น้ำแฟน ผู้แต่งงานไปแล้วละแผลหัวใจยังเป็นแป้วไหลซึมเอ้ยหอดกระดูก ถูกย่ำซ้วยเป็นผู้แพ้มวยแซมลมใสมุม ดวงใจแสนสิกลุ่มบ่มีที่ทางระบายบรรยายเป็นกลอนล่ำจากใจพี่ลำลองขอฝากเสียงของอ้ายจากใจจริงที่ลึกซึ้ง ฝากไปถึงคนหนึ่งผู้มีแฟนอยู่แล้วตนอ้ายบ่เอ่ยน้ำ บ่อาจคิดลวงข้ามเขตคายประเพณี เดือนหกปีกลายมา มอมพนางได้ลาอาย พอปันตายเสียทิม บ่เห็นกัน หูแต่ข่าว โอ้ยนอ ละนอนถึงความปวดร้าวน้ำตาเปื้อนใส่หมอน มือได้เมฆตั้งก้อนฟ้ามันลวงสีฮึดฮึดขึ้นไปเห็นข้าวหลังบนเฮาสาบานไว้ไผตัวกันผีตำใส่อันเป็นไปพอหาแน่แม่ ฟ้าพาเจ้ารับได้ไฟไหม้เจ้ารับเอา แม่นผู้ใดแล้วละเว้าสั่งลืมง่ายให้ชายหวังตั้งสติเลื่อนล้างอ่อนเอ็นอยู่คือไว้ใจเฮาตรงกันแล้วบ่มีไผสิมาญาติฟ้าบ่อาจขีดกั้นเขาขันส่วนสิปีน คำนี้ยังบ่สิ้นยังก้องอยู่ในหูหูว่ามีผัวชม ผัวชม อยากคมใจลืมน้อง บัดมองไปทางข้างเตียงนอนบนอายอยู่พี่มองดูแม่นลูกเจ้าคือสิเว้าต่อพี่ชาย บ่อนพี่คิดทอดให้เดือนสิบผ่านกายมา ฝนสิลาวังนองสั่งขนองถึงฟ้า น้ำตาปนกับน้ำ สายฝนพรำซ้ำเหลือที โอ้ยนอละฝนยังมีมือโค้งห้ำพื้นแผ่นไต เธอจากไปแต่วันนั้นมือสิบคำเดือนหกถึงตกกลายมานาน มานั้น บ่าวพี่ชายยังจำได้ โลกมันหมุนไปเรื่อยพี่คอยวันน้องสีตาวมือได้อกปวดร้าวน้ำตาเปื้อนใส่หมอน ขั้นมือได้คู่ซ้อนเขาเปิดนายเหม็นหมางนางอย่าลืมคนทุกข์ผู้ห่วงน้ำบ่ไม่มาง วงแขนชายสองข้างประสงค์กลางทาเจ้าอยู่ ผู้เพิ่นตีว่าห่างใจอายบ่ปล่อยวาง พี่ขอเป็นน้ำล้างให้บ่ให้มนมองสี ล้างลาขี้แนวมองให้ของงามคือเขา กินขนมนางลืมเขากินของเมาลืมน้ำทา ได้เป็นนาให้องค์อย่าลืมกาเขาอิงโพนหอยแกงโดนสุกแล้วสาวนา อย่าลืมจูบเข้าแม่มาหอดแล้วอย่ามางเว้นป้ากอยคันได้กินลาบก้อยอย่าลืมแจ้วแจ้วผักเด้อนางเด้อกินผ้าเงินผ้าคำอย่าสิลืมกระเบียนห่าง พี่ชายลำนี้เด้อผิดทั้งกายทั้งร่างจิตใจเอ้ยบ่คือเก่า ดื่มสุรายาเมาสูบหอดยาเล่นหอดไพ่ไพ่เว้าได้แต่สั่ง ก่อนลำยังแต่ก่อนเกี้ยวก่อนประชันอายบ่ทองในสมองมืดแปดด้านเรียนใดกะบ่จำเสียงลำจางบ่สุดสาว ลำทางยาวใจอายแว จำคำเดียวเป็นผู้แพ้ มวยน้อย บ่แข็งไผ คมในใน เอ้ยละนา